สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้กลับมาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบีว คนบ้านป่าเนาะ กะสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่าน หลังจากที่เฮากะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง กะสิพาพี่พาน้องออกไปเมือนาไปเอาปลาเนาะ ไปเอาปลาหั้นแหละ ว่าสิหมานหรือบ่เนาะ ไผว่าเอิ้นอีพ่อบ่ อีพ่อละเอิ้นหยัง อีพ่อเพิ่นมานำหลังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพี่พาน้องไปเอาปลาหลี่ ปลาหน้าโต่งหั้นแหละพี่น้อง อีพ่อลาวใส่แพแยงไว้เนาะ หมานบ่หมานก็ไปยามนำกัน มะขามกกใดกะดกดก คือสิไข้คือสิหนาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลมเดียวลมเดียวแดดเดียวฮ้อนเดียวหนาวอยู่เนาะ หัวลมออกแล้วพี่น้องเอ้ย เราไล่งัว ไปกับแม่ตะนุยพี่น้อง ย่างก่อนเนาะ แถวนี้เพิ่นก็เกี่ยวแล้วแหละพี่น้อง ว่าสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นเนาะ บัดบรรยากาศกะครึ้มๆ มาอีกแล้ว เพิ่นว่าพายุเข้า 28 พอดีเบิดเดือนนี้นะ สิเกี่ยวเบิดเดือนนี้พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เริ่มปล่อยงัว ก็งัวอีพ่อ ทางหลังนั่นก็งัวอีพ่อพี่น้อง เพิ่นเอางัวเข้าบ้าน สีครึ้มๆ จักว่าบ่ทันหมา จักยันหมาลงไปกินก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าหลี่พุ้นแหละเนาะ ได้บ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกัน ตอนนี้เฮาก็ย่างเนาะพี่น้อง ย่างมาทางนี้ก็สิลัดมาทางป่าเนาะ ก็พากันสีหม่นๆ หน่อยเด้อ จักว่าหมาธันวาลงกินบ่จัก จักสิได้พอหมกหรือบ่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ อีพ่อเราอะ เราใส่เมี้ยน นั่น อีชัง เออ เพิ่นเห็นผู้เจ้ามา โอ้ย เพิ่นดีใจผู้เจ้ามา จักว่าเพิ่นกินปลาเบิดแล้วบ่จัก ฮะ
ตอนบอกเบิดแล้ว เบิดแล้ว
<laughs> มันบอกว่าเบิดแล้ว เบิดแล้ว เมือ เมือ มันว่า ยังบ่ได้เห็นลูกเพิ่นจักเทื่อนะ แต่เพิ่นได้นี่ มาบ่ได้ก็อยู่แต่หน้าลุ่มบ่ได้ขึ้นมาหน้าเทิง
ค่ะข้างในอ่ะ
ผู้ได้บ่อนป่าผู้ มันมาบอกว่า ถือปลาโดเขาบ่
ยังธันวาฮะไปเนี่ยไป
ม่วนผู้เจ้ามา เพิ่นม่วน บ่ได้เข้าบ้านอยู่น้ำลูก เอาไว้เอาไว้
วางให้ตำหน่อไม้กระดูกตกตุ่ม
เออมันมาแล่นมาบอกอันนี้บ่จัก
ลูก
มียังนะ
บางหัวมันกัดถูก
โอ้มันครัวมันแล่นมาบอกอะไรได้ โอ้ มันกินบ่ติ
ยังอยู่
เพิ่นจะกินแล้วเอ้ย อ๋อพี่น้อง หู อันยะอยู่ ป้า
มันเรือมันกินแล้วอันนี้ฮะ
บ่ว่ามันกิน
กิน
บ่ทันว่ามึงกินดอก โอ้งามอะไรเนาะขึ้นมาถึง <laughs> ให้อีพ่อมายิบโลดแย่งเขาก็ซื้อปีกายอะไรมันคือไรวะเนี่ยน้องมาขอชิจับ เรือมากินเนาะ เจ้าพ่อมันจึงแล่นไปบอกเขาแล้วว่ากินแล้วครึ่งหนึ่ง เจ้าพ่อมันจึงม่วนเนาะ งามอะไร งามอะไรพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าพ่อมันได้ยินเสียงผู้เจ้าโอ้ห้องเอกอากเอกอาก ก็
ปลาขมนนอน
ได้บ่สองถ้วยหับเงินพุ่นเนาะ ละลายอะไร ป้าเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ได้ ผู้
มันเตรียมสิลง
เจ้าว่าพ้นสิตกบ่มันจึงอยากลงอันนี้
เออ
ฮั่นว่าสิเกี่ยวข้าวยังบ่ได้เกี่ยวดอกป้อลายอันนี้ได้เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่นี่ได้ลงอีกแล้วนี่ผู้
แล้วเอามามีแนวมัดอันนี้เนาะ
แพ้แย่งตัวนั้นได้ทางเธอ โอ้ย มาอีพ่อ ควงอะไร <laughs> จึงพ่อจังว่าเห็นผู้เจ้ามาห้องโอกใส่
อย่างห่านยอมแล้วยอมแล้ว
มันกระจงว่าหายจบเจือเนาะ มันอยากลงแล้วจักว่ามือแรกจักว่าหลายอีบจักเนาะ ให้อีพ่อยามเมียน แต่เก่าเพิ่นมันก็มันอยากลงผู้ป้อ ตัว ปลาซิวอันนี้มกกับบ่คมดอกงามนี่เนาะ มันไป ป้อตัว โมเมนต์หน่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ค่ะโอ้ อุแล้วก็ใส่ผักขะแยง ตั้งเท่าโอ้ย ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
กำลังหล่อนลง
คำๆจักหน่อยจักว่าอะหยะอีกเนาะ ไป ป้อมก่อนนี่
เออมันสิลงอยู่เตรียมสิลง
คนที่ตก
มาต้องลงลง
มาก็ได้บ่ อีพ่อแล้วแต่เก่ามันเมื่อนะอีพ่อได้
แวมข่าวลูกมัน
ก็ได้ลายเติบเนาะพี่น้องได้ประมาณ2ถ้วยพู้นแหละ2ถ้วยหับเงินพู้นแหละ ก็สิเอามือให้เพิ่นมกใส่ผักขะแยง หอมๆนะพี่น้อง <laughs> อยู่พ่อจังหวัดได้ยินเสียงคุณเจ้าโลเอกอักเอกอักเอกอักมา ก็เดียวว่าแนวใดสะดอก ฮันดี ตอน
เออ
มาวิทย์ตอนเมื่อบวิทย์บ่
แกไม่ถูกที่
<laughs> ธันวา ไม่ใช่ว่าสิอยู่หน้าประมาณ
โอ้ยควรจะหล่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอยู่หน้าโคกแห่งศิลายเขาอ่ะได้ในสวนหันในให้สิว่าให้สิบ่เว้า
เอาให้ประเทศน้ำอื่นคุดเนาะ
เออคำพ้นบ่ตก
นั่นแหละยังไงคนโตมันบลูกนะคนจะหล่ออย่าง
พ้นตกก็แข่งบ่
มันตกแล้วคุด
คุดแล้วก็เฮ็ดแจ่วบ่เฮ็ดแจ่วกันหั้นนะ
คอยเชื่อเอาอย่างนี้ ไปเด้อห่อขึ้น
บ่ผักอีเลิศจังสิไปเอาในชายตลาดก็บ่ได้เปิด มาธันวากับเมื่อนำบัดนี้ใช้ฉีดน้ำลุง
เด็กข่าวว่าอีเอาให้พวกอันนี้แหละเป็นกระตา
ใช่
อีช่ำ
เอานี่
อืม
ก็คือบอก
ออกหนึ่งก็
<laughs> ซีเมนออกกันเนาะ
พอเท่าค่ะแต่เข้ามาฮอดกับฮอดกับฮอด
สิได้เด้ โอ้ยอีพ่อแห้งขางแล้วเฮ็ดจนมันเน่าเบิด นี่แห้งในข่างพายแล้วเรายังนอนเผาอยู่เราบ่เห็นเรา ก็เจ้าเอาเป็นหาบปัดว่า เล่าแล้วเอาในใช่หน้าถามเราเอาในหน้าเจ้าได้เราว่าพ่อ ถามอีพ่อกูบ่เห็นเราว่ากูก็ไปคือกันแล้วบ่เห็นเรา ถึงพระก็คึมๆ
โอ้ยคนที่หล่อใช่คนอื่นเออ
พายุมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คุดเนาะบ่อื่นเนาะ คำบ่ได้เกี่ยวข้าวคุดบ่อื่นนี่
พุทธภาคชื่อภาคไม่เสีย
ซื้อผักก็จะเฮ็ดแจ่วบ่ก็จะอันนะ
เออ
ป้อยังบ่ทันสิรอผักกันอัน ขีดไปเลย
หอยชื่อมาไว้ ได้เขาก็ให้กินไม่ได้เขาก็ยึด
ข้าวกระซุกกระซุกบัดเดียวเลย มื้อนั้นคือว่ายังเขียวอยู่ ออกไปบัดนี้เพราะว่าสุกแล้ว โอ้มากับเมื่อนำมีนากับเมื่อนำมาเจ้ากินจนสิเบิดเผย มาเจ้าและแพ้แย่ง <laughs> แพ้แย่งขาดบักกะลานยังมาธันวาเห็ด ละหมัดเลย
มาทุกวันนะ
เพราะใส่เป็นเลี้ยงปลาแล้วหนกอยู่
<laughs> ได้หลายเติบอยู่ดอกนี่
อ๋อมาบ่กินมันหลายแล้วนี่
เห็นแต่
อันนี้ได้
มันกว่านี่ก็มาบ่กิน
อุ้ยยังไงสิได้
เขาไปเอาผักแห้งอ่อนมาหมกใส่เลย
ผักไอ้นี่พ่อเอาไปแล้วผมมาเห็นที่นี่มัน
เออมาโหลเห็นฮัลโหลห้องอยากใส่ เด้นี่เอิญไปดำเด้อนี่ ตอนนี้เฮากะพากันเอาปลากระไดลายเติบมาแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาทันว่าอันเห็นอีพอเอาแหละเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วก็ เพิ่นก็อยู่หน้าน้ำลูกเพิ่นแหละแล้วเพิ่นก็ไปลากกินอัน ปลาแล้วเนาะ เพราะว่าลูกเพิ่นอยู่มานาเนาะกับชาวบิวก็ได้ลายเติบมาแหละพี่น้องมันก็กินลายเติบมาแหละเนาะกะ ชาวบิวก็พ่ออุมาแหละ เดี๋ยวสิเอาไปให้ญาติสบิวอันมกอะไรพี่น้องกะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สบิวกับสิคอโตจบคลิปเอาไว้สำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเจอกันคลิปหน้า